กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับก็กลับมาพบก,กับผมอีกครั้งในเรื่องชีวิตของราชันดาบเทวะไม่ควรจะน่าเบื่อแบบนี้สิก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกํลังใจให้กันด้วยนะครับก็ไปรับชมกันเลยในตอนที่2ตที่เจ้าโง่หรือเปล่าเนียถ้าเจ้าข้ามันตายหานไปแล้วจะไปถามที่อยู่ของตะแกนั่นจากใครเล่า ก็ข้าอดใจไม่ไหวพอดีอยากโชว์ของจัดๆเก็เลยพลั้งมือระเบิดจนเล่เป็นจุนไปเลยทำไมทำไม,ำไมฉัน,ฉนยังได้ยินเสียงอยู่ล่ะไม่ใช่ว่าฉ,ฉันตาย,ตายไปแล้วหรอกเหรอทำไมพวกนายบินกันเร็วจังเลยไม่รู้เรื่องไงว่ามันอันตรายถ้าใช้ความเร็วเกินกฎหมายกำหนดนะดูนั่นสิพวกนายเพิ่งจะฆ่าคุณลุงใจดีผู้น่าสงสารสองคนนั้นไปตามหาดา้อนบอลมาชุบชีวิตกูด้วยชอยชอยชอย สมกับเป็นสิทธิ์ของมหาเซียนดาบการโจมตีแค่นี้ทําอะไรเจ้าไม่ได้จริงๆด้วยบอกมาซะดีๆว่าอาจารย์ของเจ้าอยู่ที่ไหนดูจากระดับฝีมือการบุกพ่อพลังของมันแล้วน่าจะอยู่ในระดับจกักรพรรดิดาบข้าสามารถตบเจ้าคว่ำได้ด้วยมือเพียงข้างเดียวกู้มาเนโมนะ <c oughs> ขาน้าชอบชอบพวกมนุษย์จริงๆเนื้อของพวกมันหอมหวานอร่อยเสียยิ่งกว่าอูนิ แปลกๆอยู่นะต่อให้เป็นระดับจากกรพพรดดาบโดนเข้าไปจังๆแบบเมื่อกี้ก็ต้องมีระแคะระคายเคืองกันบ้างแหละเฮ้ยเจ้ากระจอกเองหรือเปล่ามันก็เลยไ่บาดเจ็บนะ่ะเดี๋ยวดูพี่เสือดาวคนนี้ให้ดีนะอ้นน้องเดี๋ยวพี่จะโชว์ของให้น้องดูเองว่าของจริงมันเป็นยังไงเดี๋ยวนะเหมือนจะเคยเห็นในบัน,นทึกบรรพก,กาเล่มหนึ่ง5สัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์ในตำนานเป็นสัตว์อสูรที่ทรงพลังที่สุดในหูอสูรแห่งหูเขาเพราะการมีอยู่ของพวกมัน กว่าพันปีที่ผ่านมามนุษย์จึงไม่กล้าเหยียบเข้ามาในหุบเขาแห่งอสูรแห่งนี้อีกเลยพวกมันไม่ปรากฏตัวออกมาหลายปีแล้วแล้วทําไมมาถึงโผล่มากันล่ะหรือจะเป็นเพราะเด็กหนุ่มคนนั้นมานี่เลยมานั่งจุดธูปบูชาขอขมาคุณลุงที่น่าสงสารสองคนนั้นซะเฮ้ยอย่ามาเปลี่ยนเรื่องนะอาจารย์ของเจ้าไปมุดหัวอยู่ที่ไหนบอกมามันขโมยสมบัติถั่ววิญญาณเซียนทองคําของเราไปเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าจะหนีรอดไปได้ง่ายๆนะไอ้หนูถั่วทองคํมอะไรเลยครับ วัวเสียนวิญญาณทองคำนะ่ะเป็นขุมพลังวิญญาณจากสวรรค์ลและโลกเป็นสิ่งที่จําเป็นต่ออสูรระดับสูงอย่างพวกเราเป็นอย่างมากพวกเราต้องใช้มันในการบ่มเพาะพลังเข้าสู่ระดับล่างเทพอสูรมันเป็นสิ่งที่ล้ําค่ามากจะผลิดอกออกผลทุกๆ5,000ปี3วันก่อนอาจารย์ของเจ้านะ่ะขโมยมันไปจากพวกเราไอสารเลวนั่นหลอกพวกเราว่ามันจะเอามาคืนแต่มันก็ไม่เอามาคืน ถ้าเจ้าไปส่งตัวมันมาให้พวกข้าแล้วก็ปรมาจารย์พยักไา้สายหน้าคนนี้จะฉีกเจ้าออกเป็นชิ้นๆเพื่อให้ริ้มรดความเจ็บปวดชนิดที่ว่าตายไปเสียยังจะดีกว่าถ้าไม่อยากโดนจับมามก็บอกที่อยู่หออาจารย์เจ้ามาซะเออเออเออเขาเขาเสกนอยค่สวัสดีครับท่านเหล่าเซียนอสูรผู้น่าเกรงขามทั้งหลายเลยเขาเขาน่าจะกําลังสับสนและกําลังหวาดกลัวอยู่นะคะเขากลัวพวกท่านนะคะก็เลยพูดอะไรไม่ถูก ให้ดิฉันทําให้เข้าใจเย็นลงก่อนนะคะยายผู้หญิงคนนี้ฉลาดดีนี่นาะพามันไปปรับทัศนคติให้ทีสิจะได้คุยรู้เรื่องหน่อยได้เลยคะ่ะนี่นายนะคนที่พวกเขากําลังตามหาอยู่นะ่ะไม่ใช่นายนะนายรีบหาข้อแก้ตัวแล้วก็อ้างอะไรไปก็ได้แล้วก็รีบๆเห็นหนีกันได้แล้วอย่าไปยั่วโมโหพว,วกมันมมไม่งั้นพวกเราทั้งคู่อาจจะโดนจับกินนะอาจารย์ของข้าดูเหมือนจะโมโหข้าแล้วก็หนีออกจากบ้านไปแล้วนะ่ะ เขาบอกว่าจะเดินทางไปยังโรงเรียนเวทมนต์เอลเวียเพื่อตามหาท่านอาจารย์ของเขาและเมียของเขาพูดถึงเรื่องอดีตนะ่ะข้ารู้แค่นี้แหละโรงเรียนเวทมนต์เอลเวียงั้นเหรอนี่อ๋ออ๋ออยู่อยู่อยู่ตรงนู้นค่ะแน่นะเดินตรงไปทางเหนือเลี้ยวไปทางแม่น้ําฝั่งตะวันตกแล้วก็เลี้ยวโค้งตรงนั้นก็ถึงแล้วล่ะบอสครับเอายังไงดีล่ะครับตามพวกมันไปถั่วเซียนทองคําที่พวกนายหมายถึงใช่ถั่วเม็ดอันเท่ามันฝรั่งหรือเปล่า แล้วก็มีแสงสีทองๆอไปจุดเล็กๆบนตัวของมันใช่ไหมไอ้ควายทำบ้าอะไรของนายนะทำไมไม่บอกมันอย่างนั้นล่ะทำไมนายไม่บอกพวกมันไปล่ะว่าผมขอตัวก่อนนะครับแบบเนี้ยมึงพูดเป็นไหมเนี่ยเจ้ารู้อย่างนั้นเหรอว่ามันอยู่ที่ไหนสามวันก่อนอาจารย์ของผมเอาถั่วสีทองๆกลับมาด้วยสองเม็ดผมก็นึกว่ามันเป็นมันฝรั่งนะครับก็เลยกินเข้าไปแล้วอ่หนานนี้ไอ้ไอ้ไอ้หมอนี่มันมีปัญหาบกพร่องทางสมองหรือเปล่านะ เจ้ากินเข้าไปแล้วงานลึฉันเอามาทำอาหาร2จานน่ะเม็ดนึงเอาไปหมักน้ำส้มสายชูดองอีกเม็ดเอาไปทานคู่กับหมูย่างถึงว่าทำไมรสชาติแย่จังที่แท้มันก็ไม่ใช่มันฝรั่งนี่เองฮ่าฮ่า่โล่งออกไปทีนึกว่าฝีมือการทำอาหารของฉันมีปัญหาซะแล้วกูเห็นก่อนละค่ะควายแบบนี้ไอชิงมาเกิดช่วยด้วย ก่อนจะฆ่าพันเจ้าน่าจะลองถามมันดูก่อนนะไม่ใช่เป่าจนหายเกลี้ยงแบบนี้ไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยเผือว่ามันอาจจะยังเก็บเศษเลือของถั่วรเซียนทองเอาไว้บ้างไม่เหลือเลยสักนิดต่างหากฉันหม่ำหมดแล้วอยู่ในท้องฉันเนี่ยอะไรกันพ,พลาดเป้าอย่างนั้นเหรอไเจาเจ้าเจ้าเจ้าเด็กดีมันสามารถหลบสายฟ้าสีบ่วงของฉันได้เหรอหลบเหรอของแบบนี้จําเป็นต้องหลบด้วยเหรอ อย่าไปขี้โม่หน่อยเลยระดับพลังของเจ้าน่ะอยู่ที่จักรพรรดิดาบเจ้าจะรับการโจมตีของข้าได้อย่างไรไอเด็กเวนใครบอกนายว่าระดับพลังของฉันอยู่ที่จักรพรรดิดาบนะก็แค่อาจารย์ท่านสั่งสอนเอาไว้ว่าอย่าเที่ยวเอาระดับพลังของตัวเองไปโอ้อวดใครก็เลยต้องปิดบังพลังที่แท้จริงเอาไว้น่ะเรื่องมันก็เป็นแบบนี้นั่นแหละระดับพลังที่แท้จริงของฉันน่ะคือราชันเทพดาบเทวะเทพ ดาบเทวะตุวยเหลือเม่มึงที่เบิร์นนะนี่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 ลูกไม้ตื้นๆแบบนั้นน่ะหลอกได้แต่เด็กอนุบาลเท่านั้นแหละรีบก้มหัวขอโทษเร็วเข้าพวกมันจะได้กินนายเข้าไปสักทีแก้ปัญหาด้วยการพูดคุยไม่ได้ก็ต้องคุยกันด้วยกำปั้นหน่อยแล้วละสันติไม่ใช่ทางออกต้องส้นตีนเท่านั้น เทพดาเทพวาเน่ะเหรออย่ามาพูดให้ขำหน่อยเลยดาไม่เคยมีผู้ใดไปถึงขั้นนั้นได้มากกว่าพันปีแล้วนับตั้งแต่โยรานต้าลู่เจ้ากล้าดียังไงถึงมาอวดอ้างสรรพคุณเช่นนี้ไอเด็กเรลือขออย่างเจ้าลิอาจเรียกตัวเองว่าเทพดาบเทวาอย่างนั้นเหรอบ่มเพาะพลังมากี่ปีแล้วไอ้หนูคิดว่าพวกเรากินยาเป็นอาหารหรือไงอ้าวเฮ้ยไปไหนแล้ววะพวกนายเออเหรอคิดว่าเก่งนักหรือไงถึงได้มาทําอะไรตามใจชอบแบบนี้ สำหรับฉันแล้วพวกนายก็แค่กลุ่มสิงสาราสัตว์ที่พูดภาษามนุษย์ได้เท่านั้นก็ขอทำการตัดจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าอยากให้บีต่อืีชอบเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกลังใจกัดด้วยนะครับ Dance all night long till the lights come I remember everything. And how careless we could be. And how careless we could be. Long fights, it felt right. We were alive. We would go out, we were so loud, we were so proud. We had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless. We were reckless, time was precious. We love to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive. We would just drive, never arrive. Our journey was live. Staying out late, testing.